ภัยใกล้ตัวนะฮะถือเป็นการเตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองต้องระวังซื้อไส้กรอกไม่มีแหล่งที่มาคือมาในถุงพลาสติกแบบนี้เขียนว่าฟุตลองไก่คือคำว่าฟุตลองเนี่ยมันเป็นคำที่เรียกไส้กรอกยาวๆอะนะ
ค่ะ
มันก็มีเต็มไปหมดแต่ไม่มียี่ห้อเลยคุณผู้ชม โพสต์ของผู้ปกครองระบุว่าไอ้เวรไส้กรอก อันตรายมาก เด็กสองคนนะครับมา อี อาร์ ด้วยอาการปากเขียว ปากเนี่ยเขียวคล้ำอาเจียนซึมสับสนพบว่ากินไส้กรอก หนึ่งถึงสอง แท่งเป็นไส้กรอกเมื่อสักครู่ไม่มียี่ห้อสองชั่วโมงกลายเป็นสภาพแบบนี้แล้วเลือดออกมาเป็นสีดำในข้อมูลเนี่ยจะมันจะมีศัพท์เทคนิคเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็จะมีต่อมาศูนย์พิษวิทยาของรามาธิบดีก็โพสต์ว่าเตือนไส้กรอกไม่รู้ที่มาที่ไปเด็กเกิดภาวะเมทฮีโมโกลบิน ล่าสุดพบแล้วหกรายในห้าจังหวัด อยากให้ไปดูนะฮะหกรายนี้กินจากแหล่งที่มาเดียวกันหรือเปล่า
ใช่พี่ไก่ตาตุนสงสัยอยู่เพราะว่าเชียงใหม่นู่นนะคะ เหนือก็มีตรังใต้ก็มีกาญจนบุรีตะวันตก คือมันกระจายมากเลยอะ
นั่นสิฮะ
สระบุรีก็มี
แต่มันไม่มียี่ห้อแล้วมันยังไงมันมาจากไหน
แล้วมันไปหมดเลยเหรอ
นั่นน่ะสิมันอย่างนี้โอ้โหวงการไส้กรอกแตกคือใช่ไหมฮะ แต่อันนี้เขายืนยันว่ามันเป็นแบบไม่มียี่ห้อสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ค่ะ
ออกซิเจนเนี่ยมันไม่สามารถเลือดอ่ะไม่สามารถขนถ่ายออกซิเจนได้ทำให้เลือดออกมากลายเป็นสีดำ
ค่ะ
แล้วก็จะตกใจ และอาการเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงก็คือเริ่มจากมึนหัวเวียนศีรษะอ่อนเพลียหายใจเร็ว มีอาการตัวเขียวปากเขียวถ้ารุนแรงมากๆเลือดมันจะเป็นกรด และเสียชีวิตได้ โอ้โหอันตรายมากเรื่องแบบนี้อาจารย์เจตต้องมานะฮะ อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ตอบหน่อยฮะ
ถ้าเกิดมีสารกลุ่มไนเตรตไนไตรท์เข้าไปในร่างกายเรามากเกินไปในเวลาอันสั้นนะครับก็จะทำให้ร่างกายเราขาดออกซิเจนเพราะว่าเจ้าสารฮีโมโกลบินที่มันควรจะจับออกซิเจนเนี่ยมันกลายเป็นรูปของเม็ดฮีโมโกลบินไปหมดแล้วร่างกายเราเปลี่ยนกลับไม่ทันถ้ามีกลุ่มของไนเตรตไนไตรท์อยู่เกินมาตรฐานเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับก็แปลว่าการที่เขากินในในกรณีของเป็นข่าวเนี่ยครับตัวไส้กรอกเนี่ยต้องมีการใส่สารกลุ่มที่เป็นไนเตรตไนไตรท์เนี่ยมากเกินมาตรฐานเยอะแน่ๆนะคำเตือนตรงนี้ก็คือถ้างั้นต่อไปคือเราเลือกซื้อนะครับจำเป็นที่ต้องเลือกที่มีมาตรฐานนะครับมีเรื่องของชื่อเครื่องหมายการค้าโรงงานผู้ผลิตแหล่งผลิตการได้รับคำอนุญาตจากออยอให้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าปริมาณของสารที่ใส่ไปไม่เกินมาตรฐาน
ต้องระวังกันด้วยนะครับภัยใกล้ตัว